นี่เท่ใช่ไหมล่ะโอ้โห อันเนี้ยรวมอย่างยากอ่ะ ก็ไม่ได้ยากมากนะ ถ้ามึงมีตังค์มากพอนะ เออ ถ้ามึงมีตังค์แล้วก็ มีของครบแล้วก็ดวงที่ ดี ใช่ แล้วก็ต้องมี auto click แล้วก็ มันมันแล้วก็เยอะจังวะ แต่เอาเป็นว่าช่างแม่ง ก็แค่มึงมี auto click แล้วมึงก็เอามากดหน้าจอรัวๆ แล้วก็ เอ เอฟ เค ค้างไว้แค่นั้นน่ะ โอเคนะ คือมึงจะเอา auto click แบบไหนก็ได้ auto click แบบนี้ก็ได้เว้ย ซึ่ง หรือว่ามึงจะเอา auto click แบบแยกล่างอ่ะ มันก็ได้เหมือนกันเว้ย อ่า เมื่อกี้พูดถึงตอนไหนวะ เฮียกูสมองปลาทองว่ะ เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกัน ก็ มันแค่แค่ หรือว่ามึงจะเอาเป็นอีกแบบก็ได้นะเว้ย แบบนี้เว้ย นี่ มึง อ่ะ กูต้องไปที่นั่นอีก มึงทำแบบนี้ก็ได้นะ นี่ แต่กูแนะนำนะเว้ย ให้อันนี้เป็น สามวิ หรือกี่วิก็เรื่องของมึง เออ มัน หรือว่ามึงจะปรับให้เป็นสามร้อยเหมือนเดิมก็ได้เว้ย หรือไม่ก็ให้เฮียเนี่ย เป็นห้าวิ ก็แนะนำให้เฮียให้เฮียนี่เป็นห้าวิยังดีกว่า เพราะว่ามึงจะได้ฟาร์มเงินได้ easy ส่วนเฮียนี่ไม่ต้องสนใจนะ ห้าสิบเนี่ยเสีย Robux แต่ถ้ามึงมีตังค์เนี่ย ก็เรื่องของมึง เออ แล้วไอ้เฮียนี่ให้ตังค์เยอะกว่าไอเหรียญยักษ์ด้วย เดี๋ยวกูให้ดูเลย อันนี้กูมีคูณเงินระดับสามไง มันก็เลยให้เยอะ นี่มันจะให้แค่หกพันใช่ไหมนี่ขนาดกูมีระดับสามแล้วเนี่ย แต่ว่าอันนี้ นี่ ให้ ประมาณหกพันกว่า ใช้แค่นี้ให้หกพันกว่า แต่เยอะกว่าง่ายๆนะหกเยอะกว่า โอเค กูมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง โอเค skip ถือว่าเป็นอะไรที่กากมากเลย อยากได้ระดับสามมากกว่า แต่ก็ถือว่าให้เยอะนะ อืม ถือว่าให้เยอะเลยล่ะ ระดับ โห ให้เยอะนะ เจ็ดพันกว่า แต่กูอยากได้ระดับห้าระดับสี่มากกว่า ถึงแม้มันจะหายากก็เถอะ นี่เท่จัด เท่จัด อันต่อไปที่กูอยากทำเนี่ยมันก็คือ อันนี้เว้ย ซึ่งของหายากเหี้ยเลยล่ะ หายากมาก กูต้องไปสุ่มแล้วแบบ ของราคาแพง มึงใส่เงินเฟ้อเหี้ย ใต้ดินอะเงินเฟ้อ คือแสงสวยเหี้ย นี่ ตอนคือแสงยังสวยอะจะจะเพิ่งเช้านะไอ้เหี้ย นี่แสงยังสวย ใครเครื่องไม่แรงนี่มึงไม่ต้องทำเลยนะ แบบถ้าเครื่องมึงยังเมื่อสิบปีที่แล้ว มึงแบบไม่ต้องทำเลยเว้ยเหี้ย กูไม่แนะนำเลยอะ เครื่องมึงอาจจะระเบิด ได้ อาการ อารมณ์ประมาณแบบมึงโหลด เอ อาร์ เค มาเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่มึงพยายามโหลดอะ เดี๋ยวไม่ใช่ดิ เอ อาร์ เค ในยุคเนี้ย แต่เครื่องมึงเมื่อสิบปีที่แล้วมันก็โหลดไม่ได้ ถึงมึงโหลดมาเครื่องมึงระเบิดบึ้มอะ ไอ้เหี้ย เออ นี่นี่นี่ กูจะให้พวกมึงดูเว้ยว่ากูมีของดีระดับ secret ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ต้องสนใจนะของกาก นี่ของดีระดับ secret เว้ย เดี๋ยวกูให้ฟังเสียงนะ นี่ ถ้าเสียงเพลงแม่งกลบเสียงกูนะ กูจะแบบกรี๊ดอะ กรี๊ดจนแม่กูพุ่งเข้ามาตี กูอะ ไอ้เหี้ย นี่ อย่างเท่ระดับ secret กูคงจากตรงนี้ได้เว้ย เจ๋งแจ๋ว แค่หนึ่งบาทไอ้เหี้ย แล้วก็พวกเหี้ยเนี่ย อยากรู้ใช่ป่ะหาจากตรงไหน ไม่ต้องรู้ เออ ไม่ต้องรู้ว่าหาจากตรงไหนแค่นี้ก็รู้ ง่ายๆนะ เดินมาตรงนี้พุ่งเข้าร้านให้ฟังเสียงแค่นี้นะ นี่เสียงอย่างเท่ นี่มือกูด้วย โอ้โห ตัวละครกูไม่ร้องได้ไงเนี่ย แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ ตอนนี้พวกมึงก็จะได้ยินแต่เสียงกูนะเว้ย เพราะว่า แม่ง เสียงในเกมแม่งบังเสียงกูหมดเลยแล้วกูขี้เกียจอัดใหม่แล้วด้วยไอ้เหี้ย อ่า กูจำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยทำไงดีวะเนี่ย โอ้ my god bro กูจำอะไรไม่ได้เลยว่ากูอัดเหี้ยอะไรไปบ้าง แต่เอาเป็นว่ากูสอนวิธีการทำให้พวกมึง ก็น่ะ วิธีการทำก็ดินน้ำไฟเออเหี้ยอะไรไม่รู้ กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากูเคยสอนไปหรือเปล่านะ แล้วตอนนี้กูรู้สึกอินดี้มากเลยล่ะ เอาเป็นว่ากูจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะกูขี้เกียจอ่านแล้ว แล้วก็ แบบ โอ้โห คลิปหายไปแบบนี้มึงคิดว่ากูยังมีกำลังใจทำอยู่อีกเหรอฮะ โอ้ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ถ้ากูยังมีกำลังใจทำอยู่แล้วก็ กูก็โดดเพื่ออะไรอ่ะ อืม อ๋อใช่กูลืมบอกไป การที่มึงจะสุ่มตรงนั้นได้เนี่ย คือพวกมึงต้องเลเวลห้าก่อน ซึ่งพวกมึงก็ต้องกดเหรียญเป็นร้อยครั้งกว่าจะทำได้อะกว่าพวกมึงจะสุ่มได้ก็นานเลยล่ะ เอาล่ะเจอกันใหม่ชาติหน้าพวกเหี้ย